อู้
นั่นน่ะตกเลยหนึ่งตัว
แอะ โอ้ยแรงมากเลยอ่ะ โอ้สุดยอดเลย โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ริมน้ำบ้านโป่งอีกแล้วมีงานปีใหม่ครับ หนูไม่หนูไม่มีขนอะไรซื้อ อ่ะมาห้าสิบบาท เออให้เขาดิเขากินอะไรอ่ะ
กินได้หมด
เหรอ โอ้ โอ้ยขนขอจับหน่อยขนไปไหนเนี่ยอะ
จับได้
คนจับได้เออเขาเขาตกใจเขาตกใจ ตกใจ หนูหนูหนูแกตบี้ บิมชอบอ่ะให้อาหาร โอ้ยน่าสงสารหมูอ่ะ แต่เราก็มีนมนะเนี่ยชุดหนึ่งมีหมดเลย รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะ โอ้ยเรียงรายกันเลย รอคอยรอคอยป้อนนม ป้อนนมหมู อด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 โอ้โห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  เอากินโหดจังเลย อ้าวแป๊บเดียวหมดแล้ว กินหกด้วย โอ้โหน่าสงสารได้ไม่ครบ โอ้ย อ้าวบีมไม่ได้ให้กระต่ายเลยอ่ะ อ้าว อ้าว อ๋อนี่เจ้า
แถมให้
เจ้าของร้านเขาแถมให้ด้วยอ่ะขอบคุณครับ
ตาย
กระต่ายกระต่าย ป้อนเขาเลยป้อนเขาเลย
ได้
งาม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  ระวังมันกัดนิ้วนะ บีมบีมหมูมองหน้าบีมอะ บีมบีม บีมหมดยังบีมเอาหิวมากเลยบีมหมดยังเลยอยากกินนมมาบีมมาหมดยัง อ๋อ เขาชอบกินผักตัวนี้ อืม เบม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 มายังเบมหมดแล้ว เอาจะกินนี่กะลูกจะกินนี่กะหนูจะกินนี่กะโอ้ยกินนี่กะกินนี่กะ โอ้ มีเครื่องเล่นมีเครื่องเล่น ไวกิ้ง มายิงปืนอัดลมมั่งสามสิบบาทสามสิบบาทมาปืนสั้น มาเรามาดูกันว่าเขาจะยิงเข้าเป้ากี่นัดเบมอย่าหันกระบอกปืนไปทางหน้าคนนะ เข้าใจป่ะ อย่าหันกระบอกปืนกลับมานะ นอนอู้ แรงอะ ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย อ่ะยังไม่โดนยังไม่โดน อ้าวโดนหน้าแล้วโดนหน้าแล้ว น้ำผู้หญิง เนี่ยเป็นรูเลย
เล็งด้วยเล็งด้วย
อุ้ยเหมือนโดนไปสองรูแล้วนะบีม เดี๋ยวเขาเป้าให้ดูหน่อยดูหน่อยครับ นี่
แค่เขายิง
เขาหน้าโอ้นี่ดูเขาตา นี่ต้องเข้าที่กากบาทถึงจะแจ๋วไง เอาอีกไหม
เข้าตัวก็ได้
ยิงอีกวะ
พอ
อ่าพออ่าไปยิงอันนู้นมั่ง อ่ายิงปืนกันต่อ วิอันนี้ปืนสั้น
มีลมเหมือนกัน
ดีเลยอ่ะไม่ต้องชาร์จเออเสียบอย่างเดียวอัดลม อู้
นั่นน่ะตกเลยหนึ่งตัว
บีมยิงมือเดียวเลยเหรอ
ตัวแรกก็ตกแล้วอ่ะ
โอ้ ตกใจเลยเสียงดังมากเลยอ่ะ นั่น
โอ้แม่นน่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
หัวเราะ
อ่านี้แบบชักแล้ว อ้าวอันนี้มันดีเสียงมันเล้าใจ อ้าวสามแล้ว เอาเปลี่ยนปืนเล็กอีกแล้ว อ้าวอ๋อล้มติดตัวได้น้ำส้มด้วย อุ้ยได้สี่ขวดเลยเหรอ
ใช่
สุดยอดเลย เจ๋งอ่ะได้สี่ขวดเลยเขาจะเล่นรถบังคับครับอ้าวเลือกรถก่อน
ลองมาเต็ง
อันนี้เหรอโอเค
ปล่อยรถ
เอาไป โอ้ โหโหบีมคันไหนเนี่ยกระบะใช่ป่ะ โอ้ โอ้ยแรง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 
อย่างเดียว
กดปุ่มเดียว อ๋อมันมามันมา แอะ โอ้ยแรงมากเลยอ่ะ ขึ้นสะพานไปแล้วขึ้นสะพานอ๋อแรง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 ไอ้ โอ้โหโอ้โหชนชนชน โดมิโนโดมิโน อุ้ยนานมากเลยอ่ะสี่สิบบาทนานมาก โอ้ แหมมาแล้วรถบีมขึ้นสะพานแล้วโอ้โห เอาขึ้นสะพานอ้าวโอ้โหเร็วมากถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ โอ้เขาต้องนั่งไปสุดเลยครับ ไอ้ให้ป๋านั่งกันดิ เสี่ยวอ่ะ ไปนั่งที่พัทยาทีหนึ่งบีมบังคับให้ป๋านั่งอีกแล้ว เฮ้ย ตกใจเลย โอ้ โอ้ เฮ้ยสูงสูง
มันแบบมีแรงดันอากาศ มันมีแรงดันอากาศแรงโน้มถ่วง
โอ้ โอ้มันน่าทิ่มเอาเข้าเอาเข้าดันไปก่อน โอ้ โอ้เสียว โอ้ โอ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าไม่เสียวเสียวเหมือนกันนะครับ ไอ้ โอ้ดูความสูงดูความสูง โอ้ สูงมากสูงมาก โอ้สุดยอดเลย โอ้ เยลลี่ชั่งกิโลครับ โอ้ทอดกันสดๆเลยครับโดนัทนมสด
ใช้เนยทอดไม่มีน้ำมัน
อ๋อใช้เนยฮะอ๋อเนยเนยเนยเออ ใช้เนยทอดครับ อ้าวของอร่อยของอร่อย กินนมด้วยเหรอ
จะได้ จะได้สูงสูง
เข้มข้นมาเข้มข้นมา เป็นไงเป็นไง คนขายซูชิหน้าเหมือนร้านซักรีดเลยอะเออไปหรือว่าคนหน้าขาย ปลาหมึกเอาหน้าไหนดี คีบดิคีบ เออเสียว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 แล้วอ่า โอ้ เนี่ยเขาปั้นกันสดๆเลยซูชิ เกมแวะกินข้าวขาหมูครับ
น้ำดื่มอะไรสั่งได้นะคะ
เด็กจิ๋วเด็กจิ๋ว อร่อยไหมอร่อยไหม อ่า
เช้าแล้วไงยังไม่ได้กินข้าวเย็น
<laughs> โอ้ยน่ากินจังเลยข้าวขาหมู